มาออกแล้ว ขณะนี้ กบินบุรีเป็นตัวนำเฟอร์เฟกซาร่าที่2จาว่าชิปที่3 นี่ เจตนาดีที่3แอรี่เกินที่4จาว่าชิปที่5ที่โคบาย3กบินบุรีเป็นตัวนำ เพอร์เฟกซาร่าที่2แอรี่เกินที่3จาว่าชิปที่4เจตนาดีที่5ต่อไปเป็นนาดาน ที่โค้งไป10ออกทางตรง กบินบุรีเป็นตัวนำ นี่กบินบุรีเป็นตัวนำจาว่าชิปที่2นี่กบินบุรีเป็นตัวนำจาว่าชิปที่2แอริก เฟอร์เซกซาร่าที่3คณิกบินบุรีเป็นตัวนำจาว่าชิปที่2นาดานที่3มาออกแล้ว ขณะนี้ กบินบุรีเป็นตัวนำเฟอร์เฟกซาร่าที่2จาว่าชิปที่3นี่ เจตนาดีที่3แอรี่เกินที่4จาว่าชิปที่5 ที่โค้งไป3กบินบุรีเป็นตัวนำ เพอร์เฟกซาร่าที่2แอรี่เกินที่3จาว่าชิปที่4เจตนาดีที่5ต่อไปเป็นนาดาน ที่โค้งไป10ออกทางตรงกบินบุรีเป็นตัวนำ นี่กบินบุรีเป็นตัวนำจาว่าชิปที่2นี่กบินบุรีเป็นตัวนำจาว่าชิปที่2แอริก เซอร์เซกซาร่าที่3คณิกบินบุรีเป็นตัวนำจาว่าชิปที่2นาดานที่3